สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกะชอน ชาแนลนะครับ วันนี้แมงกะบี้ก็เปิดตัวช่องใหม่นะครับแมงกะชอน ชาแนลนะครับ คลิปนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะมารีวิวนะครับ ห้องพักรีสอร์ท คืนละ500 บาทเท่านั้นนะครับอยู่ห่างจากหน้างานลิเกรุ่งฟ้าประมาณ2กิโลกว่า นะครับ อันนี้แมงกะบี้จอดรถไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีหลังคายื่นออกมาแบบ กันฝนได้บ้างอยู่นะครับผม โอเคนี่คือบริเวณทางด้านนอกนะฮะ นะครับ ก็เป็นลักษณะ เหมือนจะเป็นคาเฟ่ด้วยนะครับคือที่นี่เป็นทั้งที่พักแล้วก็คาเฟ่นะครับ ตรงนี้ก็มีที่นั่งข้างนอกแต่มันร้อน นะครับอันนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟ ข้างนอกนะครับ ก็ยังไงครับเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องกันดีกว่า นะครับปิดประตู ปึ๊บ นี่นะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นม่านนะครับทุกคนนี่เป็นม่าน เลื่อน นี่ดึง นะครับนี่เดี๋ยวเราขอปิดม่านก่อน นี่นะครับสำหรับคืนนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนะครับ เป็นห้องนอนที่ โทนสะอาดสะอาดนะครับนี่นะครับทุกคน มีทีวีนะครับ ให้นะครับ ก็โอเคนะทุกคนนะ ไฟนะครับแต่ว่าไฟน่ะมี2นะครับ นี่1ดวง2ดวงนะครับแอร์ก็เย็นไหมก็เพิ่งจะมาเปิดนะครับก็ เย็นอยู่หรอกครับแต่ว่าไม่ถึงกับฉ่ำมาก นะครับก็ต้องใช้เวลาหน่อยดูจากแอร์แล้วน่าจะเป็นแอร์เก่า ดูจากสีดูจากอะไรน่าจะเป็นแอร์เก่าแต่ที่เนี่ยมันเป็นห้องใหม่นะ จริงๆห้องใหม่น่าจะเป็นแอร์ใหม่นะครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ มีชุดโต๊ะเก้าอี้ ที่เป็นโต๊ะกลมกระจกแล้วก็เป็นเก้าอี้คล้ายๆเก้าอี้หวายนะ ทำเหมือนหวายแหละแต่อันนี้ไม่ใช่หวายนะครับเนี่ย เขาให้กุญแจมาด้วยนะครับ มาจำกุญแจ100 บาท นะครับทุกคน ที่นอนเป็นยังไงแข็งครับ <laughs> ต้องบอกกับ FC ครับแข็งตัวเนี้ยไม่นุ่มเลยแข็งเด็กเลยนะครับแข็งมาก หมอนโอเคหมอนนุ่มเสียดายเนาะหมอนนุ่มแต่เตียงแข็งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโทรทัศน์มีปลั๊กเสียบ3ตา3รูนะครับ ก็เป็นปลั๊กโทรทัศน์แหละแต่ว่าผมไม่ดูผมจะเสียบชาร์จแบตอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมแต่งตัวนะครับ อันนี้ที่แขวนเสื้อนะครับตรงนี้มีปลั๊กไฟให้นะ ปลั๊กไฟตัวนี้น่าจะเป็นพวกผู้หญิงนะเสียบไดร์เป่าผมหรืออะไรก็ว่าไปนะครับนี่ นะครับนี่ก็กระจกนะฮะ อันนี้อะไร อ๋อ รู้แล้ว เป็นแชมพูแล้วก็สบู่ครับ นี่มันเป็นอย่างนี้นะให้นะครับ ไม่เหมือนใครดี ผ้าเช็ดตัวก็2ผืนนะครับ สีขาว อันเนี้ยซับน้ำ แต่ รีสอร์ทเมื่อคืนไม่ซับน้ำ โอ้โห กว่าจะซับน้ำได้คือ โอ้โห ต้องใช้ลมเป่ามันจะแห้งนะ มีถังขยะให้นะฮะ ก็มีปลั๊กไฟเหลืออีกรูหนึ่งนะครับ ก็โอเค ที่นี่ปลั๊กไฟรูเสียบเยอะ ตู้เย็น มีน้ำให้2ขวด นี่นะ แต่ผมแช่ช่องฟิตเพราะว่า เขายังไม่ได้เสียบไง <laughs> เราอยากกินให้เย็นๆก็ต้องเสียบช่องฟิตนะครับ ผลไม้ซื้อ มีมะละกอสุกนะครับ แล้วก็มะม่วงเปรี้ยว แต่ก็ไม่เปรี้ยวมากครับ ออกมันๆนะครับ แล้วก็น้ำผม อันนี้น้ำเหลือ ผมมี2ขวดติดกระเป๋าเอาไว้นะครับ จากนั้นเราก็ไปดูห้องน้ำ อันนี้ดีนะ มีกุญแจเสียบไว้ให้นะครับ บางที่ไม่มีกุญแจเสียบไปล็อกปุ๊บ ห้องเปิดไม่ได้ เคยเจอแล้วครับ จ๊ะเอ๋ นู่น เจอกระจกนะครับ ก็มีอ่างล้างหน้านะครับ โอเค กระจกนะครับ แต่งตัวนะครับ ชักโครกนะครับทุกคน ก็สะอาดนะ เนี่ยผมใส่ถุงเท้าเลยนะเนี่ยพื้นสะอาดอยู่ นะครับ ตรงที่ ชักโครกอยู่แยกกับห้องน้ำที่อาบน้ำนี่คือห้องอาบน้ำ แต่ข้างบนเนี่ยเป็นที่ระบายอากาศนะครับ ฝักบัวน้ำอุ่น มีรูดม่านด้วยนะ ก็กันน้ำกระเด็นมั้ง ติดอะไรอ่ะ ติดไอเนี่ย มันเขาต่อเอานะ FC เนี่ยไอตัวนี้เขาต่อเอา มันก็เลยรูดทีเดียวไม่ได้ มันติด เนี่ยติด มันติดนะครับ ต้องค่อยๆอย่างนี้ครับ ถ้าคนไม่รู้เนี่ยคือรูดไม่ไปเลยนะ โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็นม่าน เดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในสิ ปึ๊บ อุ้ย นี่ไงทุกคนนะครับ เราเข้าสมมุติเราอาบน้ำเนาะ แล้วก็ปิดอันนี้ ปิดแล้วก็อาบ ก็ผ่านนี่มา แต่ฝักบัวเก่า เก่าครับนี่ สายแดงๆเชียว นะครับ นะ อุปกรณ์เขาอาจจะเอามือสองมานะ หรือว่าเขารีโนเวทเราก็ไม่รู้นะครับ เพราะเราก็เพิ่งมานะฮะ น้ำ โอเค แล้วก็เวลาออกก็รูดเก็บ เอาแค่ประมาณนี้พอครับ เดี๋ยวตอนที่ใช้งานก็จะได้ไม่ยากนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่แขวนผ้าขนหนูอยู่ตรงนี้ ดีหน่อย นะครับ จะได้ไม่เปียก ถึงก็ล็อก ประตูโอ้โห นี่ มันเขาเรียกภาษาชาวบ้านเรียกอะไรนะมันไม่ตรงครับ ต้องง้าง ไอ้บานพับมันถึงจะเข้าครับ ประตูไม่ดี ประตูต้องซ่อมด่วนเลยเนี่ย น่าจะเป็นตรงบานพับ บานพับมันห่างนี่ไงเนี่ย อ๋อนี่ไง เนี่ย น็อตต้องยิงน็อตให้มันติดตรงนี้ครับมันถึงจะไม่ห่าง อ่ะไม่เป็นไร โดยรวมก็ถือว่าสะอาดอยู่นะครับ ประตูอาจจะเข้าใจในการเขาเรียกว่าในการปิดนะครับ ที่นอน นะครับสำหรับวันนี้ก็โอเคเนาะที่นอนนะทุกคนเนาะนะครับ ที่นอนก็โอเค ถ้าเราอยากดูบรรยากาศแล้วก็ลูดม่านนี่จับดึงอ๋อนี่ลูดปื๊ดนี่ โอเค เป็นระบบม่านรูดนะครับ <laughs> เป็นระบบม่านรูดนะครับนี่คือข้างนอกนะฮะ นะครับนี่คือข้างนอกนะครับ ข้างนอกนะคืออ้าวครึมๆแล้วเหรอตายห่าแล้ว ฝนจะตกไหมเนี่ยนะครับว่าจะไปถ่ายหน้างานลิเกเดี๋ยวรอก่อนนะครับ เราต้องทำคลิปของเราเพราะว่าเราจะได้มีเงินนะครับเพราะว่าเราไม่ทำคลิปลงช่องมันก็จะไม่มีเงินนะครับ อ่ะโอเคเปิดข้างนอกแล้วร้อนครับต้องปิด ล็อก แล้วก็ล็อก ล็อกไม่ได้อีก เอา โอ้โหกว่าจะล็อกได้ <laughs> โอเคล็อกได้แล้วครับเกือบล็อกไม่ได้นะทุกคนนะ นี่ครับ สำหรับ ห้องพักคืนนี้นะครับเป็นแบบนี้นะทุกคนเนาะนะครับ ก็คืนนี้นะครับแมงกะบี้ก็พักที่นี่นะทุกคนนะครับ อยู่ไม่ไกลประมาณ2กิโลกว่าก็ถึง หน้างานวัดอัมพวันแล้วเนาะนะครับหลังจบจากคลิปนี้ก็จะไปถ่ายบรรยากาศหน้างาน ให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ยังไง FC ก็ช่วยดูคลิปให้ด้วยเนาะนะครับ แมงกะบี้ก็จะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับช่องใหม่แมงกะชอนชาแนล ก็เพิ่งสร้างช่องนะครับ จะยังไม่มีโฆษณาขึ้น อันนี้ไม่เป็นไร FC ไม่ต้องตกใจช่องใหม่ยังไม่มีโฆษณาขึ้นนะเพราะว่ามันยังไม่มีรายได้ ก็ต้องให้ผ่านกฎก่อนก็คือต้องมีผู้ติดตาม 1,000 แล้วก็ไม่ใช่ผู้ติดตาม 1,000 ผู้ติดตาม 50 ก็รายได้ละแต่คราวนี้ถ้า จะมีรายได้ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 นะครับ แล้วก็ ผู้ติดตาม 1,000 แล้วก็ ชั่วโมงต้อง 4,000 ชั่วโมง นะครับ มันถึงจะผ่าน นะครับทุกคน ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ก็เอาคลิปจากช่องในแมงกะบี้เนี่ยมาลง นะครับ เพราะว่าเราก็ถ่ายคอนเทนต์เดียวกันนั่นแหละ นะครับ ให้ FC ได้ดูอีกช่องหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดว่าได้ไปหาแมงกีซอนเนี่ยก็จะถ่ายแมงกีซอนลงช่องนะครับ ก็ผมก็เคยคิดว่าเดี๋ยวจะพาแมงกีซอนนะครับ มาหาแมงกะพรุน แล้วก็ทำคลิปร่วมกันที่บ้านแมงกะพรุนนะครับ ก็จะได้มีเพื่อนเนาะคือทำ YouTube อ่ะมันต้องมีกลุ่มมันต้องมีเพื่อนนะครับ มันถึงจะสนุก แล้วก็ในคลิปมันน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจเนาะทุกคนเนาะ นะครับ ยังไงก็รอติดตามรับชมนะครับ ฝาก FC ท้ายคลิปนี้ช่วยกดติดตามช่องแมงกะชอนชาแนลช่องใหม่ของแมงกะบี้ฟิล์มให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ